กบสุวนันท์ดีใจกับสามีบรู๊ค ดนุพร ถูกลอตเตอรี่เลขทะเบียนรถ เป็นคอหวยกับเขาเหมือนกันสำหรับครอบครัวของกบสุวนันท์และสามีบรู๊ค ดนุพร ปุณณกันต์ ที่ล่าสุดสาวกบได้โพสต์รูปสามีที่กำลังโชว์ลอตเตอรี่2ใบ โดยมี1ใบที่มีเลขท้าย 05 ตรงกับเลขท้าย2ตัวที่ออกงวดประจำวันที่ 1 เมษายน พร้อมทั้งเผยที่มาของเลขมาจากเลขทะเบียนรถป้ายแดงของตัวเองนั่นเองโดยสาวกบสุวนันท์เขียนแคปชั่นไว้ว่าช่วยดีใจกับคุณเขาหน่อยค่ะ นานๆจะถูกกับเขาสักที ส่วนทางแม่นั้นสองมือทำงานวนไปค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด